สวัสดีตอนดึกทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการผีล่าหัว จงระวังตัวกันให้ดี เพราะถ้าผีมันออกล่าหัวเมื่อไหร่แล้วแล้วก็มันจะไม่กลับ จนกว่ามันจะได้หัว ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการผีล่าหัว รายการเล่าเรื่องสยองสำหรับคนนอนดึกนะฮะ เรื่องใหลตาย เชื่อว่าหลายๆคนคงเคยจะได้ยินเรื่องแบบนี้นะครับ ว่ามีคนที่หลับไปแล้วก็ไม่ตื่นขึ้นมาเลย ในทางวิทยาศาสตร์ก็สรุปว่าเป็นการใหลตายนะครับ แต่ใครจะรู้ฮะว่ามันอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความบังเอิญหรือเหนื่อยล้าหรือโรคประจำตัวก็ได้นะครับ เรื่องราวต่อไปนี้ฮะเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นในช่วงที่ผมอายุได้ประมาณ ยี่สิบห้า ปี คนโบราณเนี่ยถือว่าเป็นช่วงอายุเบญจเพสนะครับ ถ้าเจอเรื่องดีก็ว่ากันว่าจะดีใจหาย แต่ถ้าเจอเรื่องร้ายเขาก็บอกว่าจะร้ายสุดๆไปเลยฮะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เรื่องของการใหลตาย หรือว่าจะเป็นผีตัวตายตัวแทนมาเอาวิญญาณไป อยากจะขอให้ทุกคนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับรายการผีล่าหัวสักนิดนึงนะครับ หลังจากที่ครอบครัวผมได้ย้ายเข้ามาอาศัยอยู่กับน้าในกรุงเทพไม่กี่เดือนก็เริ่มตั้งตัวกันได้ฮะ จึงย้ายออกมาอยู่ตึกแถวบริเวณวังหินนะครับ ซึ่งในย่านนี้ถนนวังหินเนี่ยจะเป็นถนนสี่เลนและตอนแรกๆจะเป็นสองเลนอยู่สมัยก่อนนะครับ ก็จะมีซอยนึกภาพออกไหมฮะ มีซอยคี่และซอยคู่อยู่ฝั่งตรงข้ามกัน บางช่วงบางตอนของถนนเนี่ยซอยคี่กับซอยคู่เนี่ยก็อยู่ตรงข้ามพอดี เป็นเหมือนสี่แยกขนาดเล็กครับ ซึ่งจุดเหล่านี้เนี่ยก็จะเกิดอุบัติเหตุขึ้นบ่อยครั้ง บริเวณหน้าบ้านผมซึ่งเป็นตึกแถวอาคารพาณิชย์เนี่ยนะฮะ ก็จะมีมอไซค์วินประจำถิ่น ช่วงค่ำก็จะตั้งวงดื่มกันนะฮะ นั่งบนแคร่ไม้ มีกระดานหมากฮอตหมากรุกนึกภาพออกใช่ไหมฮะ บางครั้งผมก็จะออกไปทักทายพี่ๆครับ ที่เขาจับวงคุยกันยังออกรถออกชาตินะฮะ ลุงประวิทย์เนี่ยนามสมมุตินะฮะ ขี่วินประจำที่ซอยแถวนี้มานานแล้ว แกเป็นขาใหญ่ประจำถิ่นและเป็นที่รู้จักของคนในละแวกเป็นอย่างดี ในวงสนทนาเนี่ยบางครั้งก็จะมีร้านอื่นๆแถวนั้นเนี่ยเข้ามาร่วมวงด้วย หนึ่งในนั้นคือพี่เคครับ นามสมมุตินะฮะ ร้านเหล็กดัดฝั่งตรงข้าม พี่เคเนี่ยแกเป็นทายาทของร้านเหล็กดัดและเพราะว่าทำมาตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่แล้วนะครับ คืนวันหนึ่งฮะ ผมนั่งเล่นเกมอยู่ที่ชั้นสองของบ้านตึกแถว ซึ่งหน้าต่างเนี่ยก็ไม่ได้เก็บเสียงอะไรอยู่แล้ว ถ้ามีมอไซค์แว้นผ่านดัง นก็ได้ยินชัดเจนครับเต็มสองรูหูเลย ดังนั้นเสียงนอกบ้านเนี่ยผมจึงได้ยินได้ไม่ยากนะครับ โดยเฉพาะเสียงของลุงประวิตรที่ก็จะสนทนากันปกติเฮฮาเฮฮากัน แต่พอเริ่มดึกต่างคนต่างแยกย้ายกันกลับครับ ผมก็จะรู้สึกได้จากเสียงคุยที่มันเบาลง เพราะว่าจำนวนคนมันน้อยลงนึกภาพออกไหมฮะ ประมาณตีหนึ่งตีสองเนี่ยเสียงทุกอย่างก็เงียบลง ผมก็ยังเล่นเกมอย่างต่อเนื่องนะฮะ เมามันอยู่เลย ยังไม่นอน ทันใดนั้นครับ ผมก็ได้ยินเสียงเบรกมาแต่ไกลเลยครับ เบรกมาแต่ไกลเลย ลากยาวมาฮะ ตามด้วยเสียงโครม ดังสนั่นลั่นซอยฮะ ผมไม่รอช้ารีบเปิดม่านเพื่อดู มองลอดผ่านรูหน้าต่างออกไป ดูว่าเกิดอะไรขึ้น ภาพที่เห็นครับ มอไซค์คันหนึ่งถูกชน สภาพยับเยิน ล้อเนี่ยบิดเบี้ยวเลยนะฮะ โดยรถเก๋งคันหนึ่งเนี่ยลากมอไซค์วินเนี่ยไปกว่า สิบ เมตร ไม่นานฮะ รถกู้ภัยก็มาถึง สองคัน สามคัน มีคนนอนเจ็บอยู่นะครับ เช้าวันรุ่งขึ้นก็ได้คุยกับชาวบ้านในละแวก จึงได้ทราบว่าลุงประวิตรแกเสียชีวิตแล้วฮะ ใช่เลยครับ เรื่องเมื่อคืนนั่นแหละ ลุงประวิตรนั่งดื่มอยู่ที่วินตามปกติ ทุกคนกลับหมดแล้ว ลุงแกก็ปิดวงสนทนากำลังจะกลับเป็นคนสุดท้าย ด้วยความที่ว่ามันดึกแล้วถนนมันก็เงียบนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยมีรถ ลุงแกจังหวะจะยูเทิร์นพอดี ไม่ทันได้สังเกตมองด้านหลังนะครับ ประกอบกับรถเก๋งเนี่ยพุ่งมาด้วยความเร็วสูง แล้วก็รถก็เครื่องเงียบด้วยนะครับ ก็เลยไม่ได้ยิน เบรกไม่ทันครับ ชนเข้ากลางลำ ลุงประวิตรปลิวนะฮะ แต่ยังไม่เสียชีวิตในทันที กู้ภัยก็พยายามยื้อชีวิตฮะ แต่สุดท้ายแล้วลุงประวิตรก็เสียชีวิตระหว่างทางนำส่งโรงพยาบาลนะครับ ผ่านไปหนึ่งเดือนฮะ ทุกคนในกลุ่มแก๊งวินมอไซค์เริ่มกลับมาตั้งวงสมาคมสนทนากันอีกครั้งหลังจากที่ไม่ตั้งวงกันมานานนะฮะ ซึ่งผมก็คาดว่าก็คงจะช็อกกันแหละ มันเป็นเรื่องราวที่กระทบกระเทือนจิตใจของคนในกลุ่มนะฮะ พี่เคเองก็มาตั้งวงด้วยนะครับ ซึ่งในวันนั้นเนี่ยผมนั่งอยู่หน้าบ้านพอดีก็เลยแอบได้ยินพี่เคเล่าในวงสนทนาด้วยสีหน้าไม่สบายใจว่า ลุงประวิตรเนี่ยแกมาเข้าฝัน ประมาณว่าแกไปไหนไม่ได้ แล้วก็ยังวนเวียนอยู่แถวนี้มาขอให้พี่เคช่วยเหลือ ซึ่งพี่เคก็บอกนะครับว่าฝันแบบนี้มาหลายครั้งแล้ว แต่ว่าครั้งล่าสุดเนี่ยมันดูแปลกไปฮะ มันดูรุนแรงกว่าเดิมก็คือลุงประวิตรอ่ะแกมาบีบคอ บีบคอจนหายใจไม่ออกครับ แล้วพี่เคแกก็สะดุ้งตื่น แบบตื่นขึ้นมาหอบอะฮะ ลักษณะนั้นแกก็เล่าให้ฟังไปนะ หลายคนก็เลยแนะนำไปว่า เฮ้ย เค มึงก็ไปทำบุญให้ลุงประวิตรเขาต้องเท้าความก่อนว่าพี่เคกับลุงประวิตรเนี่ย แกค่อนข้างจะสนิทกันมากที่สุดนะครับ เพราะว่ารู้จักกันมานาน พี่เคก็เลยไปทำบุญทำอะไรตามความเชื่อนะครับ แต่ว่าก็ ไม่ได้มีอะไรดีขึ้นนะ หลังจากนั้นสองสัปดาห์ผ่านไป เช้าวันหนึ่งครับ มีชาวบ้านในละแวกยืนมุง อยู่บริเวณหน้าร้านเหล็กดัดครับ พร้อมกับมีรถกู้ภัยจอดเปิดไฟฉุกเฉินอยู่ พี่เคเสียชีวิตปริศนา ภายในร้านเหล็กดัดฮะ สุดท้ายได้คำตอบจากแพทย์ชันสูตรศพนะฮะว่าเป็นการใหลตายครับ ซึ่งอย่างที่ได้เล่าให้ฟังไปก่อนว่าอาการใหลตายก็คืออาการที่หลับไปแล้วอยู่ๆก็ไม่ตื่นขึ้นมาไปเลยนะครับ ไม่ได้มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์อะไรบ่งชี้การตายแน่ชัดนะ เพราะว่าไม่สามารถพิสูจน์ได้ แต่คนในกลุ่มก็รู้ดี นะครับว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าเราได้ยินพี่เคแกเล่ามาตลอดแล้ว แล้วคุณล่ะครับ เคยฝันว่ามีคนมาบีบคอไหม คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะ สำหรับใครที่ยังไม่กดติดตามนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ และใครที่เคยมีประสบการณ์สยองเรื่องหลอนๆแบบนี้นะครับ อยากจะถ่ายทอดสามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ด้านล่าง หรือเข้าไปที่เพจ Facebook ได้เลยนะครับ ถ้าเป็นเรื่องที่ผมเห็นว่าเออสยองดูแล้วชวนคนหัวลุกก็จะลองเอามาเล่าให้ฟังกันนะฮะสำหรับค่ำคืนนี้รายการผีล่าหัวก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกคน แล้วพบกันใหม่กับเรื่องสยองสำหรับคนนอนดึกเรื่องราวศาสตร์เร้นลับ ความเชื่อเหนือธรรมชาติ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับค่ำคืนนี้ ราตรีสวัสดิ์